สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีผม Dr.Chalaw นะฮะวันนี้ ก็ มาทานข้าวด้วยกันมื้อเที่ยงนะครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่ได้มาจัดรายการ กับช่วงของในช่องนิติกรเสวนา นะครับเพราะว่าป่วย <laughs> ลุกไม่ขึ้นนะฮะก็เลย คาดว่าเดี๋ยวจะมีการจัดชดเชยนะครับสัปดาห์นี้ ก็จะจัด2วัน ครับเดี๋ยวประมาณสักบ่ายสองนี่นะฮะ ก็จะเริ่มจัดรายการนะครับแล้วก็วันศุกร์อีกวันหนึ่งเพื่อชดเชยเพราะมันมีเรื่องที่ต้องคุยกันเยอะ มันมีเรื่องของคดีปกครองที่มันกำลัง พิพากษาแล้วก็มีคำพิพากษาออกมาและถึงแม้ว่าจะเป็นแค่คำพิพากษาในศาลปกครองชั้นต้นก็ตาม แต่แนวโน้มหรือเรามองออกถึงการใช้ดุลพินิจเหตุผลของตุลาการว่าเหตุใดตุลาการถึงมีคำพิพากษาออกมาอย่างนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับเราวิเคราะห์ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและก็ดุลพินิจของ ตุลาการได้นะครับอ่ะ กับข้าวนะฮะเชิญเลยครับคุณใหม่กินข้าวด้วยกันครับ โอเคครับทานข้าวด้วยกันนะครับชวนทุกคนเลยนะครับมื้อเที่ยงนี้ก็ กินไปบ่นไป <laughs> ทานไปบ่นไป นะ อร่อยครับซื้อที่ ตลาดนัดที่โรงพยาบาลตำรวจนะ ยุคผมเป็นยุค กินพืชกับกินสัตว์ นะฮะ เขาบอกว่า แค่กินข้าวก็ต้องไล่ด้วยเหรอ กินข้าวก็ต้องเทพด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็ช่วงนี้นะฮะ เป็นช่วงของ โหมดของการเลือกตั้ง นะครับเริ่มเคาะระฆังแล้ว ได้เลขผู้สมัคร ได้เลขกันเรียบร้อยแล้วนะครับนี้ หน้าที่ของ ประชาชนก็คือต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน นะครับส่วนผู้สมัครก็ต้องปฏิบัติตาม กฎระเบียบ ที่กกต.เขาก็กำหนดไว้คุณสมบัติลักษณะต้องห้ามอะไรเนี่ยตัวเองมีหรือไม่ เพราะว่า นะครับเมื่อท่านกรอกข้อมูลเป็นเท็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความผิดทางอาญาด้วย นะฮะนอกจากขาดคุณสมบัติแล้ว นะครับยังถูกดำเนินคดีเรื่องของคดีอาญาและก็ความรับผิดทาง ละเมิดอีกด้วย นะ อร่อยครับอร่อย ได้กินกับข้าวอะไรนานแล้วเนี่ย แม่บ้านไม่ดูแล ปล่อยสามีไปหากินข้างนอกบ้านตามใจ <laughs> กินข้าวนะไม่ใช่กินอย่างอื่นนะ เกิดเลยฮะ
ขออภัยนะคะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ
กับมีเสียงหน่อยไม่เป็นไรฮะ เมื่อกี้แมววิ่งข้ามมา
ขออภัยท่าน โอเคขออภัยท่านดรนะคะ
ไม่เป็นไรฮะคุยกันสบายๆ มีท่านผู้ชมขอมาว่าช่วยชำแหละ เล่าคดีเขากระโดงให้ฟังหน่อยคดีปกครองผมเตรียมไว้หมดแล้วนะฮะ กะว่าบ่าย 3วันนี้ จะนำมาเล่าให้ฟังนะฮะที่คดีเขากระโดงนะฮะ ว่า มาตรา 61 ตามประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย อำนาจหน้าที่เป็นอย่างไร นะครับและว่า ข้อกฎหมายต่างๆที่ทางด้านของการรถไฟเรียกร้องให้ กรมที่ดินนั้น เพิกถอนโฉนดเนี่ยปรากฏกรมที่ดินไม่เอาด้วยพอไม่เอาด้วยก็เป็นประเด็นพิพาททางศาลปกครอง ศาลปกครองชั้นต้นนะฮะปกครองกลางก็ตัดสินมาแล้วว่า นะครับให้เพิกถอนแต่ว่าไม่ให้จ่ายเรื่องของค่าละเมิดนะฮะ เพราะหน่วยงานรัฐกับหน่วยงานรัฐเนี่ย นะครับอัดยายขนมยาย <laughs> ไม่ต้องจ่ายนะเรื่องละเมิด เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ <coughs> ติดตามดูนะฮะ เรื่องของ คดีเขา กระโดง และอีกคดีที่น่าสนใจ <coughs> คดีนี้ก็ เป็นเรื่องของ โครงการก่อสร้างโรงพัก และก็ แฟลตตำรวจนะครับ396 หลังด้วยนะฮะ ที่ ตอนนี้ศาลทุจริตนะครับ มีคำพิพากษาฎีกาออกมาแล้วนะครับจำคุก นะครับ ตำรวจ โอ้ ประมาณ 6-7 ราย นะครับตอนนี้ก็ไปอยู่ในเรือนจำกัน ประเด็นก็คือว่าคำพิพากษาในศาล คดีศาลอาญาคดีทุจริตเนี่ยจะมีผลกระทบต่อเรื่องของการ ใช้อำนาจหน้าที่นะครับในการที่ตั้ง ความรับผิดทางละเมิดอย่างไรบ้างอันนี้ ความสัมพันธ์มันจะมีกัน มีอยู่แล้วนะฮะ จะส่งผลอย่างไร ก็น่าติดตามนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยฝ่ายทางด้านของเจ้าหน้าที่ฝ่ายเจ้าที่รัฐ ฝ่ายสตชเนี่ย ก็ต้องเอาคำพิพากษาเนี่ยส่งไปที่ไหนส่งไปที่ ศาลปกครองอยู่แล้วนะครับเพื่อเป็นองค์ประกอบในการพิจารณา ในเนื้อหาของคดี ดังกล่าว นะครับเรื่องของ การจัดซื้อจัดจ้างการใช้อำนาจหน้าที่ นะครับเพื่อกำหนด TOR กำหนดขั้นตอนกำหนดระเบียบอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาทางปกครองเนี่ย ทำหน้างานนี้มานานแล้วรู้สึกว่า เห็นใจเจ้าหน้าที่ เห็นใจหน้าที่ กับที่ตกเป็นเครื่องมือหรือยินยอมที่จะเอาตัวเองนั้นไปอยู่ใน เรียกเป็นเครื่องมือของการกระทำโดยมิชอบ ผลที่ตามมาก็คือเรื่องของตัวเองนั้น ถูกดำเนินคดีทั้งอาญาทั้งวินัย นะครับทั้งคดีปกครองทั้งละเมิดนี่ตามมาอีกเยอะ ดังนั้น ตอนที่วันรับประกาศ นะครับจบหลักสูตรกสปรุ่น5นิด้า ท่าน ประธานศาลปกครองสูงสุดนะครับ ศาสตราจารย์ดร.วิสรุต นะครับท่านกล่าวไว้เลยนะครับว่าท่านใดที่จบเรียนจบเรื่องกสปไปแล้ว นะอย่าเอาตัวเองไปเป็นเครื่องมือของการทำ ทุจริตหรือประพฤติผิดหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ตัวเองมีความรู้ รู้ผิดรู้ชอบรู้ว่าผิดหลักการของกฎหมายแล้ว ยังอาสาที่จะเอาตัวเองนั้นเนี่ยไปเป็นเครื่องมือของการกระทำมิชอบด้วยกฎหมาย ท่านบอกว่าเสียดาย ไม่น่ามาเรียน <laughs> อย่ามาเรียนเลย นะครับเท่ากับว่าตัวเองนั้นสมควรที่จะต้องโดนโทษสองเท่า นะเป็นนักกฎหมายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้แล้ว แต่ว่าใช้ความรู้ของตัวเองนั้นไป ทำให้เกิดความไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันน่าอับอายผมเห็นด้วย นะครับเดี๋ยว ทานข้าวก่อนนะครับ